สวัสดีครับน้องๆ คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเล่นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดไปแล้ว น้องๆก็จะรู้ว่าของเล่นของใช้หนึ่งอย่างอาจจะทำมาจากวัสดุเพียงหนึ่งชนิดหรือหลายชนิดก็ได้ โดยจะคำนึงถึงความเหมาะสม ความปลอดภัย และประโยชน์ในการใช้งานเป็นหลัก โดยวัสดุที่นำมาทำของเล่นของใช้แต่ละอย่างนั้น มีทั้งวัสดุที่มาจากธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่า วัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้ที่น้องๆเห็นรอบๆตัวทุกวันนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนเรื่องการนำสมบัติของวัสดุมาใช้ประโยชน์กันนะครับ วัสดุที่แตกต่างกันจะมีสมบัติที่ต่างกัน สมบัติของวัสดุคือ ลักษณะของวัสดุที่เราสามารถสังเกตและสัมผัสได้จากภายนอก เช่น รูปร่าง สี กลิ่น ความแข็ง น้ำหนัก พื้นผิว เป็นต้น เรามาดูสมบัติของวัสดุต่างๆกันนะครับ ไม้จะมีความทนทาน แข็งแรง ผิวหยาบ หนัก เหมาะสำหรับนำไปทำเครื่องใช้ที่มีความทนทาน หรือใช้งานบ่อยๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เตียง สร้างบ้าน เป็นต้นครับ แก้วจะมีผิวเรียบ มีความแข็ง บาง ไม่คงทน แตกง่าย ทนความร้อนในระดับปานกลาง เหมาะสำหรับนำไปผลิตเป็นของใช้ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อย หรือเครื่องประดับบ้าน ที่ไม่ได้ใช้งาน แต่มีไว้เพื่อความสวยงาม เช่น แก้วน้ำ ของที่ระลึก แจกัน เป็นต้น หนังจะมีผิวเรียบ น้ำหนักเบา ไม่ทนความร้อน มีความยืดหยุ่น กันน้ำ ไม่ขาดง่าย จึงเหมาะสำหรับนำไปผลิตเป็นของใช้ที่ใช้บ่อย แต่ต้องการความคงทน เช่น รองเท้า กระเป๋า ลูกบอล เป็นต้น ผ้ามีความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่น เบา ไม่ทนความร้อน ระบายความร้อนได้ ไม่กันน้ำ เหมาะสำหรับนำไปผลิตเป็นของเล่นของใช้ เช่น เสื้อผ้า ผ้าขนหนู ผ้าห่ม ตุ๊กตา หมอน เป็นต้น พลาสติกจะมีผิวเรียบ น้ำหนักเบา ยืดหยุ่น ทนทาน ไม่แตกง่าย เหมาะสำหรับทำของเล่นของใช้ เช่น กล้องใส่ของ เก้าอี้ จาน ของเล่นต่างๆ เป็นต้นครับ กระดาษจะมีผิวเรียบ มีน้ำหนักเบา แต่จะฉีกขาดได้ง่าย และเปื่อยยุ่ยเวลาโดนน้ำ โลหะมีความคงทน แข็งแรง มีน้ำหนักมาก นำความร้อนและทนต่อความร้อนได้ดี ยางเป็นวัสดุที่มีความเหนียวและยืดหยุ่น กันน้ำแต่ไม่ทนต่อความร้อน นอกจากนี้ยังมีของเล่นของใช้ที่ชนิดเดียวกัน แต่ทำมาจากวัสดุคนละชนิดกัน เด็กๆเรียนรู้ไปพร้อมเพื่อนๆในห้องเรียนของครูการดาได้เลยครับ
เด็กๆรู้ไหมว่าเสื้อผ้านอกจากจะทำมาจากผ้าที่อ่อนนุ่มแล้ว ยังทำมาจากอะไรได้อีกบ้าง
ไม่รู้ครับ
งั้นครูจะเฉลยให้นะคะ สิ่งที่นำมาทำเป็นเสื้อนอกจากผ้าแล้ว ยังมีอีกวัสดุหนึ่งที่นำมาทำเสื้อผ้าก็คือพลาสติกค่ะ อย่างเช่นเสื้อกันฝนยังไงล่ะจ๊ะ
อ้อ
แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ว่าทำไมถึงได้ทำเสื้อกันฝนมาจากพลาสติกทำไมไม่ทำมาจากผ้า เพราะว่าผ้ามันจะเปียกค่ะ เก่งมากจ้ะจินดา สาเหตุที่เสื้อกันฝนไม่ทำมาจากผ้า เพราะว่าเสื้อกันฝนก็มีไว้ใส่กันฝนใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าทำมาจากผ้า มันจะกันฝนไม่ได้ ทำให้เปียก เขาจึงผลิตเสื้อกันฝนด้วยพลาสติกบางสายที่มีน้ำหนักเบา เพื่อให้สวมใส่ได้ง่าย ไม่หนัก แล้วก็กันฝนกันน้ำได้ยังไงล่ะจ๊ะ เรามาดูตัวอย่างของเล่นของใช้ชนิดเดียวกัน แต่ผลิตจากวัสดุที่แตกต่างกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เครื่องครัวพวกจาน ชาม แก้ว ที่เด็กๆเห็นในชีวิตประจำวัน ทำมาจากวัสดุหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก กระเบื้อง แก้ว เป็นต้น แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมถึงต้องทำมาจากวัสดุหลายชนิด และความแตกต่างของแก้ว กระเบื้อง พลาสติกนั้นต่างกันอย่างไร พลอยเคยทำจานที่เป็นแก้วแตกค่ะคุณครู จ้ะ สาเหตุที่จานแก้วที่พลอยทำแตกนั้น เพราะว่าแก้วเป็นวัสดุที่ลื่นและแตกง่าย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องผลิตจานชามจากวัสดุหลายๆชนิด เพราะว่าจะได้เหมาะสมกับการใช้งานด้วย อย่างจานแก้วนักเรียนก็ไม่ควรจะไปถือนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวจะทำหล่นแตก แต่ถ้ามันหล่นแล้วนักเรียนก็ควรให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเก็บเศษแก้วไปทิ้ง ห้ามเก็บทำความสะอาดเองนะจ๊ะ เพราะว่าเศษแก้วจะไปบาดมือเข้า
ครับ คุณครู
เครื่องครัวที่เป็นแก้วเหมาะสำหรับใส่อาหารสุกใหม่ๆได้ ทนความร้อนได้ในระดับหนึ่ง และมีความสวยงาม แต่มีข้อเสียก็คือแตกง่าย เครื่องครัวที่ทำจากกระเบื้อง เหมาะสำหรับใส่อาหารที่สุกใหม่ๆ ทนความร้อนได้เหมือนแก้ว สามารถใส่อาหารอุ่นด้วยไมโครเวฟได้ แต่ต้องเป็นจานกระเบื้องที่ไม่มีลายนะจ๊ะ สำหรับเครื่องครัวที่ทำจากพลาสติกไม่ทนความร้อน จึงไม่ควรนำมาใส่อาหารที่สุกใหม่ๆ หรือของร้อนๆ เพราะความร้อนจะทำให้สารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายละลายปนออกมาค่ะ แล้วเราต้องเอาไปใส่อาหารแบบไหนคะครู ก็เอาไว้ใส่อาหารจำพวกผักผลไม้ หรืออาหารที่ไม่มีความร้อนยังไงล่ะจ๊ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เท่าที่ผ่านมา น้องๆจะเห็นว่าวัสดุแต่ละประเภทมีสมบัติที่แตกต่างกัน ทั้งความเหนียว ความแข็ง ความเปราะ แตกหักง่าย ความยืดหยุ่น ความอ่อนนุ่ม และความโปร่งใส ดังนั้นเมื่อเราจะทำของเล่นของใช้ จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุนั้นๆว่าเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่ อย่างไร เพื่อความสะดวก ปลอดภัยในการใช้งาน และใช้งานได้ยาวนานครับ
นักเรียนรู้ไหมจ๊ะว่าเพราะเหตุใดของเล่นของใช้บางชนิดนั้น จึงผลิตมาจากวัสดุหลายชนิด
ไม่เลยครับ
นั่นก็เพราะว่าถ้าเราผลิตของเล่นของใช้ที่ทำขึ้นมาจากวัสดุเพียงหนึ่งชนิด อาจจะทำให้ใช้งานได้ไม่ดีพอ ยกตัวอย่างเช่น ร่มที่นักเรียนเคยเห็นนี่แหละจ้ะ ร่มทำมาจากวัสดุหลายชนิด เช่น ตรงโครงของร่มจะทำมาจากเหล็กหรืออลูมิเนียม เพื่อให้ร่มมีความแข็งแรงไม่หักง่าย เมื่อเจอลมหรือฝนที่แรงๆ ตรงส่วนที่กันฝนหรือแดดจะทำมาจากผ้า ที่กันน้ำกันแดด เพื่อที่เวลากางร่มนั้นเราจะไม่เปียกฝน ไม่ร้อน และไม่ทำให้ร่มหนักจนเกินไป สำหรับด้ามจับจะทำมาจากพลาสติก หนังหรือยาง ทำให้มีความหนืดจับง่ายไม่หลุดมือ และไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไปนั่นเองจ้ะ และครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะจ๊ะ นั่นก็คือรองเท้าผ้าค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่ารองเท้าผ้าใบทำมาจากวัสดุหลายชนิด ตรงพื้นรองเท้าจะทำมาจากยางที่มีความหนืดเกาะติดพื้น เพื่อให้มีการทรงตัวที่ดี ไม่ลื่นล้มเวลาเดินหรือวิ่งยังไงล่ะจ๊ะ สำหรับส่วนที่เป็นที่หุ้มเท้าจะทำมาจากผ้า เพื่อให้มีความเบาสบายเท้าเวลาสวมใส่ และผ้ายังสามารถระบายอากาศได้ดี ทำให้ไม่อับเท้ายังไงล่ะจ๊ะ และตัวอย่างสุดท้ายเป็นของใช้ภายในบ้านจ้ะ นั่นคือกระทะ เรามาดูกันทีละส่วนเลยนะ ตัวกระทะทำมาจากเหล็ก อลูมิเนียม หรือทองแดง เนื่องจากว่านำความร้อนได้ดี ทำให้ร้อนเร็วและอาหารสุกง่าย แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าเวลาเราเอามือไปจับ จะทำให้เราร้อนมือ เราจึงต้องใช้วัสดุอื่นที่ไม่นำความร้อน เช่น พลาสติกหรือไม้มาทำด้ามจับของกระทะจ้ะ นักเรียนพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมของเล่นของใช้บางชนิดจึงต้องผลิตมาจากวัสดุหลายๆชนิด
เข้าใจครับ
เก่งมากจ้ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหัดสังเกตนะจ๊ะ ว่าของเล่นของใช้รอบๆตัวเรานั้น ของสิ่งไหนทำมาจากวัสดุชนิดเดียว และสิ่งไหนทำมาจากวัสดุหลายชนิด และแต่ละส่วนที่นำมาทำนั้นมีประโยชน์อย่างไร เหมือนที่ครูได้สอนไปแล้วยังไงล่ะจ๊ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนความรู้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะไปทดสอบความรู้ที่เรียนมากันในวันนี้กับช่วงฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนความรู้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะไปทดสอบความรู้ที่เรียนมากันในวันนี้กับช่วงฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ ข้อหนึ่ง สมบัติของวัสดุในข้อใดเหมาะสำหรับนำมาใช้ทำอาหาร
วัสดุที่เหมาะสำหรับนำมาใช้ทำอาหารคือ วัสดุประเภทที่นำความร้อนได้ดี เช่น โลหะที่นำมาทำเป็นหม้อสแตนเลส และกระทะเหล็กเป็นต้น เพราะจะทำให้อาหารสุกเร็วครับ วัสดุที่เหมาะจะนำมาทำด้ามจับอุปกรณ์ต่างๆ คือ ยางครับ เพราะยางมีสมบัติที่มีความหนืด ทำให้จับอุปกรณ์ได้ถนัดมือและไม่ลื่นหลุดมือครับ เราควรเลือกเหล็กหรืออลูมิเนียมเป็นวัสดุในการทำโครงของร่ม ทำให้ร่มมีความแข็งแรง ทนต่อลมแรงและฝน โดยไม่หักง่ายๆครับ วัสดุที่เหมาะในการนำมาทำเป็นของเล่นสำหรับเด็กคือ ไม้ พลาสติก และยาง เพราะทนทานและไม่แตกหักได้ง่ายครับ กระดาษเป็นวัสดุที่มีสมบัติ มีผิวเรียบ มีน้ำหนักเบา แต่จะฉีกขาดได้ง่าย และไม่ทนน้ำ เพราะจะเปื่อยยุ่ยเวลาโดนน้ำครับ